สวัสดีค่ะ แต่งตัวตุ๊กตาบลายธ์วันนี้นะคะ แม่จะขอนำเสนอเมโลดี้เป็นนางเงือกค่ะ เพราะว่ามีน้องๆนะคอมเมนต์มาว่าอยากให้แม่แต่งตัวตุ๊กตาบลายธ์เป็นนางเงือกนะคะ แล้ว แม่ก็มาดูแล้วเนี่ยเมโลดี้เนี่ยสีผมคล้ายๆกับแอเรียลค่ะ นี่ก็ออกสี ส้มแดงนะ สีออกจะเป็นคล้ายๆแอเรียลมากเลย ก็เลยเป็นเมโลดี้ดีกว่า มาเป็นนางเงือก ตอนนี้เมโลดี้เตรียมท่อนบนเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่บิกินี่ปิดไว้นะ ส่วนข้างล่างขอผ้าปิดไว้ เดี๋ยวแม่จะทำเป็นหางนางเงือกให้ค่ะ มาดูวิธีทำหางนางเงือกแบบแม่ปูเป้เลยนะคะ แม่ก็ไปได้นี่มาค่ะ โบผูกผม เป็นโบผูกผมนักเรียนนะ จริงๆแม่อยากได้สีเขียว แต่เท่าที่หาเนี่ยแม่ยังหาสีเขียวไม่ได้ค่ะ ได้มาสี น้ำตาล น้ำเงิน ดำเทาอะไรอย่างนี้นะ แต่ไม่เจอสีเขียวอะ แม่ก็ยังพยายามอยากได้สีเขียวนะ รู้สึกว่านี่เข้ากับสีตาด้วย แล้วถ้าสีเขียวจะดูเป็นแอเรียลมากกว่านี้อีกอะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก็ต้องจับขา แม่ใช้สกอตเทปนะ จับขา ให้ติดกันซะหน่อย เพราะว่าขากลางๆอยู่เดี๋ยวเราทำไปแล้วจะไม่สวยนะ เมโลดี้แม่มัดขาไว้แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะกลายเป็นหางนางเงือกแล้วค่ะ ก็เอาโบนี้มานะคะ แม่ก็เหลือปลายให้ทิ้งไว้ตรงนี้สักนิดนึงนะ ประมาณเท่านี้นะคะ แล้วก็ย้อนขึ้นไปที่เอวค่ะ แล้วก็พันลงมาเลย ง่ายมาก พันทับอันนี้นะคะ ที่ ที่เราเป็นหางเอาไว้นะคะ น้องๆเคยทำกันอยู่แล้วหรือเปล่า อาจจะมีวิธีที่แบบว่าเก๋กู๊ดกว่าแม่อีกนะ ก็แนะนำแม่มาได้ในคอมเมนต์นะคะ มัดมาเลยค่ะ พันขึ้นมาเลยนี่แม่ขอรวบผมไว้ก่อน เพราะผมจะเข้ามาอยู่กับโบตลอดเวลา ตรงไหนที่ปูดๆเราก็พยายามซ่อนด้านหลังนะคะ แล้วก็เอาโบที่จะทบใหม่เนี่ยทับไว้ค่ะ ขยับรอยเฉียงให้เท่าๆกันนะคะ พันมาถึงปลายเท้าแล้วนะคะ เราก็ใช้โบที่เหลือที่พันอยู่เนี่ยนะคะ มาผูกกับที่เราทิ้งเอาไว้ตอนแรกนะคะ ผูกปิดเท้าให้มิดชิดนะคะ ข้างหลังอาจจะมีย่นเล็กน้อยนะคะ แต่ด้านหน้าเราพยายามดึงด้านหน้าให้เรียบนะ ก็โอเค แล้วเราก็ตัดปลายของโบทั้งสองด้านนะคะ ให้เฉียงเป็นครีบปลานะคะเสร็จเรียบร้อยค่ะ น้องบลายเมโลดี้ของแม่นะก็กลายเป็นเงือกน้อยแอเรียลแล้วนะคะ นี่ก็คือหางเงือกนะคะ แต่แม่ก็กลัวว่าเมโลดี้จะเหงานะ ก็เลยพาเพื่อนมาด้วย สวัสดีจ้าเมโลดี้ ตอนนี้มัชเมโล่ก็กลายเป็นเงือกเป็นเพื่อนเมโลดี้แล้วนะ นี่ก็คือหางของมัชเมโล่ค่ะ มัชเมโล่ก็จะมีหางสีเงินนะคะ แม่ก็ได้สองสาวเงือกน้อยมาแล้วเรียบร้อยค่ะเป็นยังไงคะ ชอบกันหรือเปล่า ถ้าน้องๆมีไอเดียอะไรอยากจะแนะนำแม่ก็คอมเมนต์ไปที่กล่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามแม่ปูเป้ที่เพจ แล้วก็ Instagram แม่ปูเป้ด้วยนะ ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe Channel นี้นะ วันนี้นางเงือกเมโลดี้และนางเงือกมัชเมโล่ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะช่วยแชร์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะช่วยแชร์ด้วยนะคะ